สวัสดีทุกท่านทุกคนมาเด้อกินข้าวกันพุ่นนะ ทอดโครงไก่ ทอดไก่พร้อมมันแต่โครงนี่พี่น้อง ต้มยำ ตำบักหุ่งโอ้แกงเขียวหวาน แซ่บๆนำกันพี่น้องมีผักแกมผักแหนมก็เบ้อคักขนาดเลย มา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 ทุกท่านทุกคนมาแซ่บๆนำกันครับ เมืองไก่ทอดน้ำปลาที่เพิ่นว่า ไก่ทอดเค็มมาที่เพิ่นว่าอืม
ไก่คั่วเค็ม
อืมไก่คั่วเค็มนั่นแหละเอา ก่อนว่าผู้เดียวก่อนเราไม่ยิ่งสม เอาพี่น้องก็มาเบิ่งกับกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ กดติดตามให้นำเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนี่ยพี่น้อง เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆสั่นเด้ก่อนหมู่ก่อนพวกนะขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อ ไปเบิ่งกับเขาวไปเบิ่งกับเขาวอีกเที่ยนึง น้ำลายก็ไหล น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย เอาไปเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งนำอีกกันนะ แซ่บๆนะพุ่นนะบู๊คักขนาดพี่น้องเอ้ยมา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  แซ่บๆนำกันเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้องก็มาเบิ่งกัน ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้หน่อย เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ